สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Tower of Fantasy นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือ Open World มาพร้อมกราฟิกสุดอลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะครับ เปิดให้ลองเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยครับ มาแล้วนะครับเราเริ่มตั้งแต่การสร้างตัวละครกันเลยนะครับ ก็ตัวละครก็จะมีตัวละครผู้หญิงแล้วก็ตัวละครผู้ชายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกตัวละครอ่าเคยเล่นตัวละครผู้ชายไปเรามาลองตัวละครผู้หญิงกันบ้างนะครับ ลองเล่นช่วงต้นเกมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะเพราะว่าตัวเกมมันยังเป็นแค่เวอร์ชัน test นะครับผม ลองดูบรรยากาศกราฟิกในเวอร์ชันมือถือนะครับ ใช้ในส่วนของ Snapdragon แปดแปดแปด นะครับ จะไหวสักแค่ไหนเนาะ ฟึบจับดาบขึ้นมาแล้วนะครับ ในการดึงดาบสามารถข้าม cutscene ตอนนี้ได้ไหม เอาง่ายๆนะครับ เกมนี้เป็นคู่แข่งสำหรับ Genshin Impact นะครับนะก็จะเป็นเกมน้องใหม่นะครับ น่าจะเปิดให้บริการในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเร็วๆนี้ เพราะว่านะตอนนี้ก็มีการ test เวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ หวังว่าถ้าเปิดให้บริการใน store ไทยจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ คือณตอนนี้มันเปิด test ใน store ไทยแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมีภาษาไทยเข้ามาหรือเปล่านะครับ หลังจากเปิดให้บริการนะครับนะตอนนี้มันจะมีแค่เวอร์ชันภาษาอังกฤษเท่านั้นเองนะครับผมก็คู่แข่ง Genshin Impact แบบแท้จริงเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูตรง ตรงแสงดิ โอ้ กราฟิกถือว่า แจ่มมากท่านผู้ชมครับ โอ้มาสองหัวมากันแล้วนะครับผมสำหรับเหมือนบอสตัวแรกมี A Quick Time Event ให้เล่นด้วยใช่ไหมเนี่ย ฟันครับ โอ้โห แดดหลบ ฟันครับ นี่แน่ โอ้โห โหดร้ายจังลูกพี่ นี่ มี Quick Time Event เล็กๆ น้อยๆ ด้วยนะครับ การกดในส่วนของท่าทางการบังคับต่างๆ นะ จริงๆ ไม่ต้องกดแอนิเมชันมันก็ไปเองอยู่แล้วนะ <laughs> แต่เหมือนเขาเอาลูกเล่นมาให้เรากดไง พวก Quick Time Event นิดๆ หน่อยๆ นะครับ โอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศจริงๆ เนาะ บอกเลยว่ากราฟิกก็อลังการงานสร้างนะครับผมเหมือน Genshin Impact ไหมก็รูปแบบหรือแรงบันดาลใจมาด้วยกันนะครับผมแล้วก็ตัว map ก็เป็นแบบที่ค่อนข้างใหญ่เนาะมีการเปิดเสาต่างๆด้วยนะครับในช่วงแรกก็จะมีภารกิจต่างๆ ที่เป็นตัว quest นะครับให้เราได้ทำกันเนาะเขาจะบอกนะครับให้เราไปทำอะไรตรงไหนนะครับเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบอกอยู่เนาะ ให้เรามาทางนี้นะครับแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูประมาณนึงเนาะตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน test เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับ แล้วจุดเด่นของเกมเนี่ยก็คือเราสามารถปรับแต่งตัวละครได้ค่อนข้างอิสระนะครับ ตัวหลักเราแบบจะแต่งเป็นใครก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะเดี๋ยวผม skip เลยแล้วกันนะครับ เนื้อเรื่องเนาะ นี่ แล้วก็ไปต่อนะครับ ดูแผนที่ด้านซ้ายบนนะครับ ที่เป็นอ่ามินิแผนที่เนาะ แล้วก็ไปกันต่อครับมาตรงนี้ โอเค โว้ มีโดรนแบบนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นหุ่นยนต์แบบ เคลื่อนที่นะมันช้ามากเลย <laughs> ช้ามากเลยท่านผู้ชม เราเอามาปล่อยตรงนี้เหรอ เอาเรามาปล่อยตรงนี้เหรอ โอเค คุยไปนะ ครับ
Does it feel to fly? Don't worry. Just hold on tight.
อืม
Trust me.
ไปแล้วนะครับ เขากำลังเคลื่อนที่นะผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศที่มือถือผมเปิด
Retrieving records Surely crashed into a river during her most recent flight.
ไหวจริงๆนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้ เนาะในตัวกราฟิกที่เปิดสุดๆแล้วนั่นเองนะครับ
Uh, that was an accident.
ดูดิ คือกราฟิกดูดีมากถ้ามือถือท่านไหวนะครับ
I swear.
สรุปง่ายๆจริงๆเกมนี้ก็อารมณ์เดียวกับ Genshin Impact นะครับ ระบบต่างๆคลับคล้ายคลับคลากันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ไฮเทคขึ้นมาหน่อยประมาณนั้นนะครับ เหมือนโลกอนาคตกับโลกแฟนซีอะไรประมาณนี้ผสมกัน โอเค ลูกพี่จะปล่อยผมตรงไหนเนี่ย
All done?
ยังไม่ ปล่อยนะ เหมือนพาชมนกชมไม้ชมวงชมวิวลงได้แล้วนะครับ อยากลงแล้ว เราจะได้เดินนะครับ ไปฟันพวก monster ต่างๆนี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ โอเคครับ level up แค่นี้นะ พาชมนกชมไม้ เลเวลสามแล้ว เลเวลเราก็ up เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะ
Come by and I'll show you what the other places look
ครับ อันนี้การว่ายน้ำเนาะ ถ้าสมมติว่าเรา stamina หมดนะครับ มันก็จะเสียเลือดนะ สมมุติว่าเราว่ายแบบนี้อยู่นะ อ่ะ ว่ายดิ อ่ะ มันจะมีหลอด stamina อยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ตัว speed ตรงเนี้ย เอาเนี่ยครับ มันหมดปุ๊บ เนี่ยครับ เลือดมันก็จะลดแบบนี้นะ แหมกว่าจะ test ได้ ช่างยาวนานอะไรกันเนี่ย ยาวนานแล้วเกิน แต่เล่นไปเล่นมามือถือร้อนนะครับ ไอเกมแนวเนี้ยที่เป็น Open World กราฟิกจ๋าๆแบบเนี้ย เนาะ ดูมุมมุมกล้องจากการถ่ายภาพดิ เนี่ยครับ หน้าชัดหลังเบลอ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะ เรามาดูแอนิเมชันการต่อสู้ของเกมนี้กันบ้างนะครับ ตอนนี้เราได้ต่อสู้แล้วนะครับ หลังจากที่ชมบรรยากาศตัวกราฟิกรอบๆไปนะครับ เริ่มกระตุกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มือถือผมเริ่มจะร้อนแล้ว ฟึบฟึบฟึบ จากลื่นๆนะ เนี่ยเริ่มมีอาการกระตุกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ อันนี้พอมือถือร้อนมันชอบกระตุกเนาะ มันจะ down ในส่วนของตัวเขาเรียกอะไร เหมือนทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับ เพื่อให้มันจะไม่ร้อนเนาะ ซี พี ยู มันร้อนแล้วนะครับ ร้อนมากเลยตอนนี้ <laughs> ขนาดใส่เคสนะท่านผู้ชม เฮ้ย เหลือรอดตัวหนึ่งเหรอ เขาให้เรากดอะไร ดูที่อาวุธนะครับ คืออาวุธเกมนี้เหมือนจะใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วเนาะ อ่า อัปเกรดนะครับ เป็นเลเวลห้านะ เพื่อทำการตีไอตัวนี้ ตีไอตัวนี้ แดดออกมา พุ่งเข้าไปครับ อย่า นี่ โอ้โห แสงบุบบับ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  เอาดิ เรียบร้อย level up แล้วนะครับ แล้วก็ไปคุยกับตัวน้อง เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็น้อนของเรา น้อน <laughs> น้อนน้อย
Where Phew.
skip ไปเลยครับผม โอเค
Careful. Don't let my brother know that we're sneaking out.
คือ ในช่วงแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในการเล่น ตามภารกิจ
Is the person you're looking for just outside of the shelter?
ต่างๆเนาะ หรือใครจะแบบอยากจะหลุดโลกก็ไปสำรวจบริเวณด้านนอกได้นะครับ ด้านนอกนี้ก็มีพวก monster ต่างๆ อยู่ตามค่ายอะไรแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ไหนๆก็เล่นตัวกราฟิกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับสำหรับ gameplay เนาะ นี่มีกองไฟตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาคุยได้ แล้วเราก็เอาไปโยนใส่เขา <laughs> เดี๋ยว มีอยู่ไหม เอาไปโยนใส่ตุ้ม ตุ้ม มันคือ monster นะครับ นี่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  เรียบร้อยนะครับ ขึ้นกันไปต่อครับ อืม ฉากเชิงอะไรพวกเนี้ยออกแบบมาดีนะครับ กวยจัดๆเลยนะ ตัวกราฟิกสวยจริงๆนะครับ มือถือสเปคต่ำไม่น่าจะไหวเนาะ <coughs> เอาแบบง่ายๆเลยก็คือมือถือใครเล่น Genshin ได้เกมนี้ผมว่าน่าจะเล่นได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ในนี้มีอะไร ขึ้นไปครับ ปีนป่ายกันต่อครับฟึบฟึบ โอ้แม่เจ้าสูงเกินไปนะครับท่านผู้ชมผมว่าลงเถอะสูงเกินไป เจ็บปวดเปล่าๆนี่ อันนี้วิ่งให้ชมบรรยากาศตัวแมปเฉยๆนะครับว่ามีอะไรมีนู่นมีนี่มีนั่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเจอพวก monster ต่างๆตามจุดต่างๆเหมือนพวก Genshin นะครับเนี่ยมันก็เจอแล้วเนาะ เนี่ย monster ตามค่ายเนาะ เราจะเล่น quest ก่อนก็ได้หรือว่ามาสู้กับพวกเหล่า monster พวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันจะมีพวกหุ่นยนต์แบบนี้ด้วยนะครับ ไหวหรือเปล่าวะ <coughs> เลเวลแบบน้อยมากนะแต่ว่าอยากบวกไง แต่ว่า <laughs> เหมือนจะไม่ไหวนะตีพวกไอ้ monster หุ่นยนต์ไม่ค่อยเข้าไอ้ที่เป็นหมาหุ่นยนต์ตัวเนี้ยไอ้พวกลูกกระจอกก็ไม่เท่าไหร่นะครับเลเวลมันแปะประมาณแปดเนี่ย เรายังไม่ได้ฟาร์มไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับอันนี้ลองมาลองเชิงเฉยๆนะ กระโดดไปครับ เพื่อความปลอดภัยครับหนีสิรออะไรล่ะ <laughs> ตกตาย <laughs> โอเคครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับจบกันไปแบบนี้เลยแล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ